ก็สวัสดีครับในวันนี้มาพบกับภูมิยักษ์อีกแล้วนะครับนะ วันนี้นะครับภูมิยักษ์ก็จะมาให้ทีเด็ดบอลหนึ่งคู่ครับนะก็ ในวันที่ 18 นี้นะครับนะก็ บอลไม่มีอะไรมากนะครับนะก็เป็นบอล ลีกโปรตุเกสนะครับนะลีกโปรตุเกส คู่นี้นะครับก็คือคู่ สปอร์ติ้งลิสบอนครับกับ วาซิมนะครับนะสปอร์ติ้งลิสบอนครับเปิดเรทเปิดราคามา2ลูก2ลูกควบครึ่งนะครับนะ2ลูกควบครึ่ง ก็ เจ้าบ้านอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนครับผลงานโดยรวมในช่วงหลังของพวกเขานะครับก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะเลยทีเดียวนะครับ เพราะลงเล่นแล้ว8นัดหลังสุดนะครับของพวกเขาทุกรายการนะครับก็ลงเล่นแล้วชนะรวดถึง8นัดเลยนะครับ ขณะที่ทีมเยือนอย่างวาซิมนะครับก็ผลงานของเขาในช่วงหลังของพวกเขาก็ต้อง เล่นบอลถ้วยมารายการนี้ก็รอบนี้ก็พวกเขาเองจะสามารถ หักด่าน ทีมจากสูงสุด มาได้ก็ตามนะครับแต่ถ้าเทียบดูจากฟอร์มของพวกเขานะครับ ก็ยังดูคาดหวังอะไรกับพวกเขาได้ยากเหมือนกันนะเพราะลงเล่นแล้ว4นัดครับ หลังสุดไม่ชนะใครมาเลยนะครับแพ้ถึง3เกมด้วยกันนะครับและขณะที่วาซิมเองนะครับก็ พวกเขาครับจะมาบุกเจอกับทีมเจ้าบ้านผมว่าเป็นดูงานเป็นงานนะเป็นงานที่หนักแน่นอนนะครับเกมนี้พวกเขาต้องมาบุกเจออย่างทีมรองจ่าฝูง ของลีก อย่างสปอร์ติ้งกิบบอนนะครับนะถ้าเทียบดูจากฟอร์มหลายเรื่องและผลงานและศักยภาพในทีมนะครับ โดยรวมของเขานะทั้งทีมนี้ ก็ต้องบอกว่านะครับทางเจ้าบ้านอย่างสปอร์ติ้งกิบบอนนะพวกเขายังดูเหนือกว่าแน่นอนนะครับและดูดีกว่าแน่นอนครับแล้วก็ เรทเปิดราคามาแบบนี้นะครับ2ลูกควบครึ่งนะครับก็ ไม่เคยเปิดราคานี้มาเลยนะครับนะไม่เคยเปิดราคานี้มาเลย ก็ผมให้ไปเลยนะครับที่ Sporting Lisbon นะครับต่อราคา2ลูกควบครึ่งนะครับนะก็วันนี้ผมมีให้คู่เดียวนะครับนะส่วนบอลอื่นผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่มากนะครับนะก็ฝากกันหน่อยนะครับนะก็ฝากติดตามช่องภูมิพยัคฆ์ด้วยนะครับนะก็ กดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะกดสั่นกระดิ่งก็ตอนนี้ก็บอลยังน้อยอยู่นะครับเดี๋ยวถ้าบอลเยอะอาจจะมาให้ทีเด็ดบอล3คู่ถึง4คู่5คู่ขึ้นไปนะครับนะก็ฝากกันติดตามกันเรื่อยๆนะครับก็วันนี้ก็กราบลากันก่อนนะครับสวัสดีนะครับ